สวัสดี FC นะคะ วันนี้อยู่กับช่อง YouTube พี่ต๊ะ Channel นะคะ วันนี้ก็กำลังเอารถ สงสารน้องมากเลยค่ะ รถติดนะคะ ถอยเตลิดนะคะ ดินสไลด์ลงนะคะ ดิน ตรงนี้เป็นสระนะคะ เป็นคูคลองนะคะ ตรงนี้ ครับเซโนะครับ วันนี้ก็ลงงานอยู่สามทีมสี่ทีมนะคะ ตรงนี้ หน้างานวันนี้นะคะ ก็อยู่กับทีมงานต่อแสงชัยนะคะ แล้วก็ ทีมงานลูกชายคนเดียวนะคะ แล้วก็ทีมงาน ซีซั่นนะคะ หน้างานตรงนี้นะคะ เมื่อวานก็อยู่กับ ทีมงานธนพลนะคะ วันนี้ก็ลงหลายทีมงานนะคะ เนื่องจากท่านลูกค้านะคะ ให้ลงเร่งด่วนนะคะ เนื่องจากติดภารกิจนะคะ วันนี้น้องเก่งรถไถนะคะ วันนี้มาช่วย ขุดดินออกนะคะ วนหนูไปหาจอบมาช่วยหน่อยลูก วน หนูไปหาจอบมาช่วยขุดพี่เก่งหน่อยลูก เนี่ย หาจอบมาช่วยขุดพี่เก่งหน่อยได้เสร็จเร็วๆ มีไหมจอบ ดึงไม่ขึ้นนะคะ ต้องเอาดินออกอีก วันนี้ขยับขยายขอพื้นที่หน่อยนะคะ วันนี้ ก็วันนี้ก็ <laughs> เหมือนรวมพลเลยค่ะวันนี้ มีทีมนายหน้านะคะ วันนี้ 3-4 ท่านนะคะ ก็อยู่หน้างานด้วยกันนะคะ วันนี้ ก็ท่านลูกค้านะคะ ท่านเจ้าของนะคะ ก็อยู่นะคะ2ท่านวันนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ดูแลหน้างานให้เรานะคะ ก็3วันแล้วนะคะ เข้าวันที่3จากทีมงานที่แล้วนะคะ เบาเบา โอ้ยเนาะกูไปอีกขั้นแล้ว ตื่นเต้น เอาอะไปถ่ายคลิปให้ยายหน่อย เอา อะไรเอา เดี๋ยวให้เลนเคยเป็นคนถ่ายนะคะอ่ะเป็นคนพากไป เอาไปใกล้ๆ อยู่ตรงนี้ กำลังทำช่องเองเลย วันนี้ยังไม่ขึ้นนะคะเดี๋ยวพักเบรกก่อนนะคะเดี๋ยว มาถ่ายกันต่อนะคะ